ให้ลูกหลานได้นำมาให้พี่ให้น้องได้รับชม มาฟ้อนมามวน ฟ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันสืบสานซอยกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ของเฮาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เอามาฟ้อนน้ำกันเด้อมาฟ้อนน้ำกันเด้อ เจ้า วัฒนธรรมไปใส่นอกวัฒนธรรม
วันโอเคไม่ใช่สอนทั้งเนี่ย
สอนมาหาแล้วมาเยี่ยมพี่น้องมายามพี่น้องชาวขอนแก่น
ท่านสจ ท่านสจขนาดเลย
แม่ยายสอนไปกินก้อยน้ำกันบ่แม่นสิเฮาว่า
ไม่ใช่สอน กินตำบักหุ่งน้ำกันแล้วบางเว้น
กินส้มปลาน้อยน้ำกันกับบักพริกเม็ดหนึ่ง
กินน้ำกันแล้วกินน้ำกันแล้วบางเว้น
แซ่บหลาย
เสีย
แม่ยายสอนบ่เมื่อยแล้วกินปลาแดกส้มปลาแดกน้อย
บางเว้นนี่กินตำบักหุ่งน้ำเพิ่นพอดีไม่ใช่สอน เพื่อน ผู้เฒ่าคือห่าวใช่ปะ ไม่ใช่สอนห่าวครับ อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ เอาพื้นละพื้น นี่ <laughs> โอ้สบายกับหมูมันไม่ไงนี่เนาะนี่เนาะ กระต้าหมากมาหลายขนาด ไม่ไงนี่คือกระต้าหมากหลาย
ครับเป็นยังไงเป็นยังไง เอาลงแล้ว
ที่ขาลงเขกนี่มาสิไปเรื่องเงินน่ะ
ตามกล้องหัวกันมา
ยามมาขึ้นครับพี่น้องอ่ะพาไปย่างไปฮอดศาลากลาง ขบวนก็อาจจะ ระดับหนึ่งนะพี่น้องนะอาจจะบ่คือทุกปี ทุกปีนี่โอ้ยขบวนนี่ยาวเหยียด นะครับ ก็สิม่วนก็โมก็สิมีขบวนมีกองยาวนั่นล่ะได้ฟ้อนได้เต้น นะครับ มีแต่สวเป็นส่วนใหญ่ในขบวน มีแต่บรรดาสวทั้งนั้นนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ฮอดศาลากลาง